สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเรียนศิลปะกับครูฟี เอาวันนี้ครูฟีจะมาสอนสาระที่หนึ่งสาระที่หนึ่งที่มีชื่อว่า ทัศนศิลป์นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องแรกที่เราจะเรียนในทัศนศิลป์นะคะ ก็คือเรื่องจุดและเส้นนั่นเองอ่าทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทัศนศิลป์กันก่อนนะคะ ทัศนศิลป์คืออะไรเอ่ย ทัศนศิลป์ก็คือ งานศิลปะที่เรารับรู้ได้ด้วยการมองเห็น เป็นงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่ามนุษย์เราเป็นคนสร้างงานศิลปะเหล่านี้ขึ้นมานั่นเอง เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ ภาพวาดนั่นเองค่ะ ภาพวาดภาพนี้คือภาพของผังเมืองเมืองหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งภาพนี้ถูกวาดโดยจิตรกรที่เป็นออทิสติกนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีความละเอียดมากด้วยใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่สองเป็นรูปของอะไรคะ ใช่แล้วเป็นรูปของเรือนั่นเองค่ะ เรือนี้มีใครรู้จักบ้างเอ่ย เรือลำนี้เป็นเรือจำลองที่มีชื่อว่าเรือกอและนั่นเองค่ะ เป็นเรือที่ถูกแกะสลักด้วยไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ลงสีอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอะไรคะ ใครรู้บ้างเอ่ย ใช่แล้วเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ เป็นภาพของงานปั้นนั่นเองค่ะ ในรูปนะคะ เขากำลังปั้นอะไรเอ่ย ใครรู้บ้างคะ สิ่งที่เขากำลังปั้นนั้นก็คือแจกันนั่นเองค่ะ ซึ่งการปั้นนะคะ เราจะใช้ดินเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเขาได้นำดินมาปั้นเป็นรูปร่างของแจกัน แล้วก็นำไปเผานั่นเองค่ะ งานศิลปะชิ้นนี้จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า งานปั้นดินเผานั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายก็คือภาพคลื่นนั่นเองค่ะ ภาพนี้ถูกสร้างสรรค์โดยแวนโก๊ะนั่นเอง เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ภาพภาพนี้เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นจากการพิมพ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการพิมพ์ภาพด้วยไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับจุดและเส้นกันต่อนะคะ จุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการจรดปลายอุปกรณ์การวาดลงบนพื้นระนาบนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะจุดเฉยๆ หรือว่าจุดเพื่อเตรียมที่จะลากเป็นเส้น ไปตามทิศทางต่างๆที่ต้องการ นั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือเส้นนะคะ เส้นก็คือจุดที่ลากต่อกัน เราสามารถนำเส้นมาต่อกันให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับลักษณะของเส้นกันต่อนะคะ เส้นแบบที่หนึ่งคือเส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นแบบที่สองคือเส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นแบบที่สามคือเส้นตรงแนวเฉียง ให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นแบบที่สี่ก็คือเส้นหยัก ให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว เส้นแบบที่ห้าก็คือเส้นประ ให้ความรู้สึกคลุมเครือ ไม่ชัดเจน เส้นแบบที่หกก็คือเส้นคด ให้ความรู้สึกเคลื่อนที่ หมุนเวียน เส้นแบบที่เจ็ดก็คือเส้นโค้งกระจาย ให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นแบบที่แปดก็คือเส้นลูกคลื่น ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่ง เส้นแบบที่เก้า เส้นสุดท้ายก็คือเส้นไร้ทิศทาง ให้ความรู้สึกยุ่งเหยิงนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ครูฝากชิ้นงานหน่อยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนทุกคน วาดรูปที่ประกอบไปด้วยจุดและเส้น ลงในสมุดวาดภาพ คนละหนึ่งรูปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ